ต้นข้าวโพดก็มีความสมบูรณ์ดีครับ ก็จะเจริญเติบโตควบคู่กันไปกับถั่วพูครับเนี่ย วิธีเตรียมดินก่อนปลูกของผมก็ ไม่ได้ใช้รถไถไถดินและพรวนดินครับ ผมใช้วิธีใช้จอบนะ ถากหญ้า ออก ให้เตียน หลังจากนั้นก็หยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดและถั่วพูควบคู่กันไปครับ ให้น้ำ ทุกวัน 3 คืนนะครับ ข้าวโพดก็จะเริ่มงอก อาทิตย์ที่ 9 เราก็สามารถหักข้าวโพดมาทำอาหารและทำขนมกินได้ครับ นำมาหั่นแล้วแกงเลียง ใส่ใบ แมงลักกินก็อร่อยครับ หอมหวานครับ หรือทำ ขนมก็ได้ฮะ เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้จะพามาชม ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว ที่ผมปลูกรวมไว้กับถั่วพูครับ ต้นข้าวโพดก็มีความสมบูรณ์ดีครับ ก็จะเจริญเติบโตควบคู่กันไปกับถั่วพูครับเนี่ย ลักษณะต้นก็สมบูรณ์ครับ สูงใหญ่ครับเนี่ย ฝักก็ ใหญ่สมบูรณ์ บางต้นที่สมบูรณ์ก็จะมี2ฝักลักษณะนี้ครับเนี่ย ต้นก็ใหญ่แข็งแรงครับเนี่ยครับ เมล็ดพันธุ์ก็มีความงอกเกือบ 100% ครับ วิธีเตรียมดินก่อนปลูกของผมก็ ไม่ได้ใช้รถไถไถดินและพรวนดินครับ ผมใช้วิธีใช้จอบนะ ถากหญ้า ออก ให้เตียน นะ แล้วก็ปล่อยให้หญ้านั้นแห้งนะเพื่อจะใช้หญ้านั้น ทำปุ๋ยด้วยฮะ เป็นการหมักดินโดยใช้ วัชพืชนะแล้วก็ ใบถั่วพูที่ตัดแต่งโคนออกให้โล่งฮะ แล้วก็ใบฟักทองเถาฟักทองครับ หมัก รวมกับดินไปด้วยฮะ เพื่อให้ได้ ปุ๋ยอินทรีย์ตามธรรมชาติครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นน้ำให้ดินชุ่มครับ แล้วก็ใช้จอบ สับพลิกหน้าดินให้ดินร่วนครับเฉพาะตรงที่เรา จะปลูกฮะ จัดระยะและตำแหน่งหลุมที่จะปลูกฮะเพื่อให้ได้รับแสงแดดที่เพียงพอครับ หลังจากนั้นก็หยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดและถั่วพูควบคู่กันไปครับ ให้น้ำ ทุกวันฮะ3 คืนนะครับ ข้าวโพดก็จะเริ่มงอก ผ่านไป1 อาทิตย์ นะ ข้าวโพดก็จะโตแตกใบจริงขึ้นมาครับ แล้วผมก็จะใช้ ปุ๋ย ยูเรีย ใส่เพื่อ ช่วยเร่งต้นให้โตไว2 อาทิตย์ผ่านไป ต้นข้าวโพดก็จะโต สูงขึ้นมาประมาณ ตะตุ่มครับ หลังจากนั้นอาทิตย์ ที่3ต้นข้าวโพดก็จะโตขึ้นมาสูงประมาณครึ่งหน้าแข้งครับ อาทิตย์ที่4ผ่านไป ข้าวโพดก็จะโตขึ้นมาระดับ เหนือหัวเข่าครับ พออาทิตย์ที่5ต้นข้าวโพดก็เจริญเติบโต เร็วมากเลยครับ สูง ยันหน้าอกเลยครับ อาทิตย์ที่6ผ่านไปก็โตไวขึ้นไปอีกครับสูงเลยหัวเลยครับ บางต้นก็จะออกดอกที่ยอดให้เห็น และเริ่มออกฝักที่กาบใบให้เห็นเป็นไหมออกมาครับ อาทิตย์ที่7ก็จะออกฝัก มา ทุกต้นเลยครับ อาทิตย์ที่8ฝักก็ ใหญ่สมบูรณ์และก็มีเมล็ด ที่ เต่งครับ อาทิตย์ที่9เราก็สามารถหักข้าวโพดมาทำอาหารและทำขนมกินได้ครับ ผมทดลองหักฝักข้าวโพด มาปอกดู ฝักที่1ครับ นะฮะ ก็จะปอก เปลือกออกมา เนี่ย ฝักก็ใหญ่สมบูรณ์ครับนะ เมล็ดเต่งครับ ไม่หลอครับนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ ฝักที่2ครับ นะฝักที่2ก็จะปอกเปลือกดูครับนะ ก็ ใช้ได้ครับนะ ฝักที่2ก็ใช้ได้ เมล็ดก็เต่งครับสมบูรณ์ครับ ฝักที่3ฮะฝักที่3ก็ เต่งเหมือนกันฮะ เม็ดเต่งสมบูรณ์ไม่หลอครับฮะ ใช้ได้ครับไม่หลอ นะ เม็ดสมบูรณ์ใหญ่ไม่หลอ ปลายฝักก็จะมีหนอนเจาะหน่อยฮะเพราะว่าผมไม่ใช้สารเคมีฉีดครับ ผมก็จะมาหักไปอีก3ฝักครับ ก็จะ ลอง ปอกดูครับ ว่าจะเจอฝักหลอฝักที่เท่าไหร่ ก็หักง่ายครับนะ บิดก็หลุดแล้วครับ หักง่ายครับ ก็จะลอง ปอกเปลือกดูฮะนะ ฝักที่4นะครับ ว่า สมบูรณ์ครับ นะ เม็ดสมบูรณ์ ไม่หลอครับ นี่ก็จะเป็นฝักที่5ครับ ก็เมล็ดเต่งครับ สมบูรณ์ครับ ไม่หลอครับ ฝักก็ใหญ่ สมบูรณ์ครับนะ เม็ดเต่ง ไม่หลอฝักนี้สมบูรณ์ อันนี้เป็นฝักที่6ก็จะเล็กหน่อยฮะ ฝักนี้จะเล็กหน่อย ฝักนี้จะ หลอครับนะเม็ดไม่สมบูรณ์ครับ ก็ใช้ได้ครับนะฝักเมล็ดสมบูรณ์ฮะ วิธีการปลูกแบบธรรมชาตินะ ผลออกมาก็ดีครับ นำมาหั่นแล้วแกงเลียง ใส่ใบ แมงลักกินก็อร่อยครับ หอมหวานครับ นี่ทำ ขนมก็ได้ฮะ หั่นแล้วก็ ใส่แป้งมันฮะ น้ำตาลเกลือหน่อย แล้วก็กะทิเป็นขนมเต้าส่วนกินก็อร่อยครับ หอมหวานมัน เราก็จะมีข้าวโพด กินตลอดครับเพราะว่าเป็นการปลูกแบบต่อเนื่องนะ ทำอาหารกินก็อร่อยฮะ ได้หลายเมนู ทำขนมก็อร่อยครับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างครับ ขอบคุณผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ